ให้พี่นุ่นบอก พี่นุ่นไม่ให้กินแล้วอ่ะ
คือเมื่อคืนนะแบบว่าพอกินกันนั่งกินกันอะ
หนูกินไม่ได้เลย
หนูกินไม่ได้เลย คือพี่ๆเอามาให้ได้ค่ะแต่หนูขอให้มันเป็นแบบว่า คืออย่างหนูอ่ะหนูเป็นคนที่กินน้อยอยู่แล้วแล้วก็ บางทีการกินของหนูใครให้อะไรมาก็กินเลยใครให้มาก็กินเลยกินเลยกินเลยอย่างเงี้ย บางผักบางจำพวกบางอะไรอย่างเงี้ยมันอาจจะมีแบบว่า ไม่ถูกกับกระเพาะไม่ถูกกับอะไรหนูอะไรอย่างเงี้ยเพราะปกติหนูเป็นคนที่กินน้อยกินแค่ไหนแค่นั้นอะไรอย่างเงี้ยพี่ถ้าแบบว่า เป็นของกินอ่ะให้มันเป็นแบบแบบ เนี่ยประมาณแบบอย่างนี้ไม่ได้แบบว่า ผัดต้มอะไรอย่างเงี้ยก็พักไปก่อนอะไรเงี้ย ผัดเนาะ ผัดอะไรอย่างเงี้ยผัดราดข้าวผัดอะไรเงี้ย แล้วก็อะไรต้มต้ม ซดซด แซ่บๆอะไรเงี้ยก็ พักก่อน คืออย่างหนูอ่ะ ให้มาก็ หิวก็กินเวลาเข้าฉากมาก็อ่ะกินหน่อยอะไรหน่อยอะไร แต่เมื่อคืนนี้แบบว่า คือไม่ใช่เป็นการกินมั่วหรอกค่ะ แต่เป็นกินของที่แบบว่า
เราไม่รู้ว่า
เราไม่รู้ว่าเย็นแล้วนานแล้วหรือเปล่าหรือว่าอะไรแบบนี้เราก็ไม่รู้อะไรอย่างเงี้ยพี่ๆ
มันเย็นแล้วมันอาจจะแบบ
นั่นแหละพวกเราก็บอกกันว่าแบบช่วยกันไอ้นี่ นุ่นอาจจะไม่ได้ให้หนูกินแล้วแบบว่า
เจ๊เนี่ยกินวิงแซ่บกับข้าวเหนียว
ใช่ค่ะ
น่าจะเด็ด
ใช่ความสะอาดก็สำคัญค่ะพี่ โอ้เมื่อคืนนะถ้านุ่นถ่ายให้ดูได้นะนุ่นจะถ่ายเลยว่าแบบ อุ้ย อะไรขนาดนี้
เนี่ยอย่างเงี้ยกินได้ร้อนๆเลย
อย่างเงี้ยได้แล้วร้อนมาอะไรเงี้ยเพิ่งซื้ออะไร มันร้อน เมื่อคืนนะถ้าถ่ายให้ดูได้นะถ่ายแล้ว มัน ตัวสั่นเงี้ย จริงตัวแล้วก็นั่นออกมาใช่ป่ะ พอเงยหน้าขึ้นมาปุ๊บหน้าซิดเลย นุ่นก็แบบ search แล้ว search โรงพยาบาลแล้วว่าแบบโรงพยาบาลที่ใกล้ที่สุดอะไรอย่างเงี้ย ขอบคุณมากๆนะคะขอบคุณนะคะขอบคุณที่เป็นห่วงหนูนะเพราะว่า อาจจะเป็นการแบบอัดเข้าไปเยอะด้วย อะไรอย่างเงี้ย
หลายๆอย่าง
หลายๆอย่างผสมกันด้วย
เฮ้ย แค่นี้ของหนูเหรอ
อ่ะพูดแต่หนูต่อนะ